ไอ้สาเขาก็ส่งซ้ำนี่กับพ่อแล้วนอกนั้นกับพ่อหูจักอยู่แม่นบ่ เออคณะหลงป่าเนี่ยสะ หนึ่งสอง
Test one
นอกนั้นกับพ่อหูจักอยู่แม่นบ่
นอกนั่นก็พอหูจักอยู่แม่นบ่
คณะหลงป่าเนี่ยสะ
หันเฮาหลงป่าเดสัน
สนอกตีไปทางไหนนี่ สนอกตีไปทางไหนล่ะนี่มาดิ
สันดอกตี ไปทางไหนล่ะบัดนี้
ไปทางหน้านี่แม่นบ่แม่นไปสั่นไป ไปทางหน้านี่แม่นบ่
ไปทางหน้านี่แม่นบ่ ไปสันไป
ไปสั่น
ผู้เคยมากับผู้บ่เคยมา
มาเคยมาเธอเดียวเนาะ
มาเทื่อเดียว จักสิจำได้บ่ได้
อุ้ยอยู่อย่างนี้ บ่แล้ว หวยหยังนี่เสื้อมันเป็นหยังฮีโน่จักหวยหยังบ่นี่จักซื้อห้ามจังไดดอกเอา หวยหยังนี่บ่ฮีโน่
หวยหยังนี่พ่อใหญ่ฮีโน่
มันซื้อว่าจังได
มันซื้อว่าจังใด
เอา
เอา
ก่อนเออกะสิจังสั่นตัวจะเห็นหน้าผาบ้านพระยาสานี่บ่ เออกะสิจังสั่นตัว
เออกะสิจังสั่นตัว
นี่บ่
นี่บ่
โอ้ถามมันอยู่ทางใต้นั่นบ่แม่นบักแกนมันว่าจังไดก่อนมันว่าพานแหล่น้ำห้อยกวางห้อยฟ้านขึ้นไปทางพุ่นติ โอ้ถามมันอยู่ทางใต้นั่นบ่แม่นบักแกนมัน โอ้ถามมันอยู่ทางใต้นั่นบ่ โอ้ถามมันอยู่ทางใต้นั่นแม่นบ่
โอ้ถ้ำมันอยู่ทางใต้นั่นแม่นบ่
บักแกนมันว่าจังไดก่อน
บักแก่นมันว่าจังไดก่อ
มันว่าพานแหล่น้ำห้อยกวางห้อยฟ้านไปทางพุ่นไปทางพี่เห็นบ่
มันว่าพานแหล่น้ำห้อยกวางห้อยฟ้านมาทางพี่แม่นบ่
ก็แสดงว่าบ่ได้ขึ้นไปเทิงภู ก็แสดงว่าบ่ได้ขึ้นไปเทิงภู
ก็แสดงว่าบ่ได้ขึ้นไปเทิงภู
<coughs> มองน้อยๆแน่ๆว่า มันก็บ่น้อยแล้วต้นน้ำมันก็อยู่เทิงภูพุ่นเนาะ มันก็บ่น้อยแล้วนะต้นน้ำมันก็อยู่เทิงภูเนาะ
มันก็บ่น้อยแล้วแนวต้นน้ำมันก็อยู่เทิงภูพู้นเนาะ
แต่ว่าเราอยากต้องกินมันเอือดอยู่เทิงพุ่นหมากบกบุนี่คือสิกินหมดแล้วล่ะเนาะหมูปลาว่า อยู่เทิงแต่ว่าเราอยากต้องกินมันเอือดอยู่เทิงพุ่น แต่ว่าเราอยากให้กินมันเอือดอยู่เทิงพุ่น
แต่ว่าแนวอยากแนวกินมันอืดอยู่เทิงพุ่น
หมากบกบุนี่ก็สิกินหมดแล้วล่ะ
หมากบกหมู่นี่ คือสิพากันกินเบิดละล่ะ
หมดแล้วล่ะเนาะหมูปลาว่า พื้นหมูว่า
เว้าพื้นหมูวะ
โอ้ยบ่แต่เดือน3พุ่นยังตะกาบมันนั่นล่ะเดี๋ยวนี้มันซี่ขึ้นไปนี่แม่นบ่บักแกนเออก็สิได้ยินนำกันอยู่ตัวแกห้อยบ่แกจังได๋เมื่อคืนนี่ฝนตกเออเว้ยเจ้าสิเอาจังได๋สั่น มันซี่ขึ้นไปนี่แม่นบ่บักแกน
มันซี่ขึ้นไปนี่แม่นบ่บักแกนนั่น
แกห้อยแม่นบ่
แกห้อยแม่นบ่
เออเว้ยเจ้าสิเอาจังได๋สั่น เออเว้ยเจ้าสิเอาจังได๋สั่น
เออเว้ยเจ้าเสี่ยวจังใดสั่น
ห้อยมันบ่แม่นดอกคันสิเฮ็ดจังซั่นเขามาแรงมาไทพี่น้องสิบ่หลายซะบ่ ห้อยมันบ่แม่นดอกคันสิเฮ็ดจังซั่น
ห่วยมันบ่แม่นดอกคันสิเฮ็ดจังสั่น
เขามาแรงมาไทพี่น้องสิบ่หลายซะบ่
คำมาแรง
เขามาแรงมายามเฮาขึ้นห้าง ไทพี่น้องสิบ่หลายซะบ่ จะเป็นไทพี่น้องสิบ่มาหาซะบ่ เขามาแรงมายามเฮาขึ้นห้างไทพี่น้องสิบ่มาหาซะบ่
คำมาแรงมายามเฮาขึ้นห้างไทพี่น้องสิบ่มาหาซะบ่
เฮ็ดจังได๋คือสิได้นำหาหลายมื้อแท้ ไทพี่น้องสิบ่หลายซะบ่กวางนี่ กวางนี่ก็ถือยิ่งจังๆเนี่ยมันไปได้บ่ไกลเด้เฮ็ดจังได๋คือสิได้นำหาหลายมื้อแท้ พวกนี่ก็ถึงยิ่งจังๆเนี่ยมันบ่ได้ไปไกลปานนั้นเด้
กวางนี่คันถูกยิงจังๆมันบ่ได้ไปไกลปานนั้นเด้
เฮ็ดจังได๋จังสิเฮ็ดได้จังสิได้นำหาหลายมื้อปานนั้น
เฮ็ดจังไดจังสิได้นำหาหลายมื้อปานนั้น
แม่นบ่อันว่าจังนั่นบ่แม่นยิงถือขามันซื่อๆบ่ แม่นบ่อันว่าจังนั่น
แม่นบ่อันว่าจังนั่น บ่แม่นยิงถือขามันซื่อๆบ่
อิหยังก่อนข้อยคิดว่าเราน่าสิเป็นพ่อของใหญ่กว่านั้นพ่อใหญ่สาพ่ออิหยังล่ะเจ้าว่า อิหยังก่อนข้อยคิดว่าเราน่าสิเป็นพ่อของใหญ่กว่านั้นพ่อใหญ่สาพ่ออิหยังล่ะเจ้าว่าห้วยใหญ่กว่า
อิหยังก่อน
อิหยังก่อนข้อยคิดว่าเราน่าสิเป็นพ่อของใหญ่กว่านั้นพ่อใหญ่สาพ่ออิหยังล่ะเจ้าว่าห้วยใหญ่กว่ากวางกับหมีเท่านั้นแล้ว
ยังเกาะ
พ่ออิหยังล่ะเจ้าว่า
ยังเกาะพ่อยัง ยังเจ้าว่า
อิหยังเกาะ พ่อหยังล่ะเจ้าว่า
หาว่า
ว่าไปแล้วเจ้าก็ได้เนาะ
ห่วยว่าไปแล้วเจ้าก็ได้เนาะ
มันเสี่ยงให้กันตายได้แบบนี้ติ
คันสั้นเขาเจ้าห้องโฮโปโปมันก็บ่มีผลหยังแล้วสั่น
คันสั้นคันเจ้าคันสั้นคันสั้นคันเจ้าห้องโฮโปโป มันก็บ่มีผลหยังแล้วสั่น
ก็สั่นไขมันเจ้าห้องโฮโปโปมันก็บ่มีผล มันก็บ่มีผลหยังแล้วสั่น
ตัดส่วนนี้ก่อน
มีขน มันก็บ่มีขน
มันก็บ่มีขนหยังแล้วสั่น
ไปยังพ่อใหญ่สาเขาสิย่างไปจังซี่มันบ่ได้เด้เขากำลังสิเข้าดงเด้นี่แม่นแล้วเจ้าสิย่างไปเพื่อหยังเหลา ไปยังพ่อใหญ่สาเขาสิย่างไปจังซี่มันบ่ได้เด้เขากำลังสิเข้าดงเด้นี่แม่นแล้วเจ้าสิย่างไปเพื่อหยังเหลาหมายความ เขาสิย่างไปจังซี่มันบ่ได้เด้เขากำลังสิเข้าดงเด้นี่แม่น
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว เฮาสิย่างไปจังซี่มันบ่ได้เด้นี่
มันสิเข้าดงนี่
เฮากำลังสิเข้าดงเด้นี่
เจ้าสิย่างไปเพื่อหยังเหลา
เจ้าสิย่างไปหาจังได๋ล่ะเอา
เจ้าสิย่างไปหาจังใดล่ะเอา
คันสิไปฮ้องหาอยู่ในดงมันก็แห้งแล้วแล้วบาดนี้ไผสิได้ยินเจ้าเอา
สิไปฮ้องหาในดง คือมันก็แห้งแล้วแล้วบัดนี้ไผสิได้ยินเฮาเอา
คันสิไปฮ้องหาในดงมันก็แห้งแล้วแล้วบาดนี้ไผสิได้ยินเฮาเอา
มันต้องฮ้องอยู่เดินพี่ทางนอกพี่ประสานเฮาเอาจังซี่ไปเฮาย่างตัดไปพี่ซะก่อนพ่อใหญ่
มันต้องฮ้องอยู่ข้างนอกพี่อยู่เดินพี่
มันต้องฮ้องอยู่ทางนอกพี่อยู่เดินพี่ ประสานเฮาเอาจังซี่เอา
ประสานเฮาเอาจังซี่ไปเฮาย่างตัดไปพี่ซะก่อนพ่อใหญ่ฮีโน่ตัดไปทางซ้ายพี่
สั่นให้เสียไปพ่อย่างตัดปากบีซะก่อน พ่อใหญ่ฮีโน่
ก็สั่นเอาจังซี่ไป เฮาย่างตัดไปทางพี่ เฮาย่างตัดไปทางพี่ซะก่อนพ่อใหญ่ฮีโน่ไปทางซ้ายพี่
แม่นย่างไปใส่หน้าภูพี่เลยแล้วก็เบิ่งฮอยนำหาฮอยให้เห็นซะก่อน
แม่นย่างใส่หน้าภูพี่เลย นะครับ
แล้วก็หาฮอยไปนำ หาฮอยมาเห็นซะก่อน แม่น ย่างเข้าใส่หน้าภูพี่เลย แล้วก็หาฮอยไปนำหาฮอยให้มันเห็นซะก่อน
สะก่อนถ้าบ่ซั่นเฮาบ่ฮู้จักทางไปเด้
คันบ่ซั่น เฮาก็บ่ฮู้จัก คันบ่ซั่นเฮาก็บ่ฮู้จักว่าสิไปไสไปไสล่ะเนาะ
คันบ่ซั่นเฮาก็บ่ฮู้จัก คันบ่ซั่นเฮาก็บ่ฮู้จักว่าสิไปไสไปทางใด <coughs> ไปไสล่ะเนาะ
คันบ่ซั่นเฮาก็บ่ฮู้จักว่าสิไปทางไปไสล่ะเนาะ
คันบ่ซั่นเฮาก็บ่ฮู้จักว่าสิไปไสล่ะเนาะ
ความเจ้าป้าเขาย่างตัดไปทางพี้ซะก่อนป้า ถ้าบ่ซั่นเฮาบ่ฮู้จักทางไปเด้
ไปไปไปย่างตัดไปทางพี้ซะก่อน
ป้าเขาย่างตัดไปทางพี้ซะก่อนป้าป้าลองเบิ่งถ้าเห็นฮอยก็สิง่ายขึ้นอยู่ดอกข่อยว่า
ทางเฮาย่างตัดไปทางพี้ ลองเบิ่งซะก่อนปะ
ปะเฮาย่างตัดไปทางพี้ลองเบิ่งซะก่อนปะ คันเห็นฮอยก็สิไคแน่อยู่ดอก
คันเห็นฮอย
พอได้นำอยู่
คันเห็นฮอยก็ เห็นฮอยมันก็สิบ่ไคแน่อยู่บ่ เอา
คันเห็นฮอยก็สิบ่พอไคแน่อยู่บ่ พอได้นำอยู่เด้
ป้าเขาย่างตัดไปทางพี้ซะก่อนป้าป้าลองเบิ่งถ้าเห็นฮอยก็สิง่ายขึ้นอยู่ดอกข่อยว่า ไปคันย่างมาทางพี้ถ้าเห็นฮอยก็สิง่ายขึ้นอยู่ดอกข่อยว่า
เอาตัวนี้ซะเนาะ
เออเจ้าละนอนมิดซีรีอยู่เว้ย
เห็นฮอยก็สิย่างขึ้นย่างก็สิดี ก็สิ ดีดอกข่อยว่า
ถ้าเห็นฮอยก็สิง่ายขึ้นอยู่ดอกข่อยว่า
เอา คันเห็นฮอยก็สิง่ายขึ้นอยู่ดอกข่อยว่า
คันเห็นฮอยก็สิง่ายขึ้นอยู่ดอกข่อยว่า
ฮอยมันก็ต้องอยู่แถวนี้ล่ะว่าแต่เฮาเบิ่งให้ถ้าเห็นฮอยก็สิง่ายขึ้นอยู่ดอกข่อยว่า ไปคันย่างมาทางพี้ฮอยมันก็ต้องอยู่แถวนี้ล่ะว่าแต่เฮาเบิ่งให้ดีๆโลดมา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 ย่างมา
คันลงมาทางพี้
คันเรามาทางพี้ ฮอย
มันก็ต้องเห็นฮอยคือเก่านั่นล่ะ
มันก็ต้องเห็นฮอยล่ะเนาะ
เบิ่งดีๆโลดนี่กำลัง
ฮอยมันก็ต้องอยู่แถวนี้ล่ะว่าแต่เฮาเบิ่งให้ดีๆโลดมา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 ย่างมา
แล้วอย่างมาที่มันก็ต้องมีฮอยคือเก่านั่นเนาะ
มันก็ต้องเห็นฮอยล่ะ
เอา
คันเราย่างมา คันเราย่างมาทางพี้มันก็ต้องเห็นฮอยล่ะ
มองนี่ระวังเด้อระวังเด้อมือนได้หันมือนมือนพักยางมาทางพี้ฮอยมันก็ต้องอยู่แถวนี้ล่ะว่าแต่เฮาเบิ่งให้ดีๆโลดมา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 
ว่าแต่เฮาเบิ่งให้ดีๆโลดมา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  ว่าแต่เฮาเบิ่งให้ดีๆโลดมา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 ตามมา
อึบอึบโอ้ สั้นจะไปมองนี่ระวังเด้อระวังเด้อ
อึบโอ้สั่นจะไปหม่องนี้
อึบอึบโอ้สั่นอยู่เว้ยหม่องนี่ก็ได้
ระวังเด้อระวังเด้อ
ระวังเด้อระวังเด้อ
มือได้นี่มือได้นี่
มือได้นี่มือได้นี่ ฝนตกใหม่ซ้ำติ
เมินทางนี้มีแต่ป่าไผ่เว้ยแต่เห็นฮอยง่ายอยู่ดอก
ทางนี้
ทางนี้มีแต่ป่าไผ่เว้ยเป็นแต่เห็นฮอยง่ายอยู่ดอก ทางนี้มีแต่ป่าไผ่เว้ยเป็นแต่เห็นฮอยง่ายอยู่ดอก คันป่าไผ่นี่
ทางนี้มีแต่ป่าไผ่เว้ยแต่เห็นฮอยง่ายอยู่ดอกเมื่อคืนนี่ฝนตกตอนไหนวะก็ตอนขอนสิแจ้งนั่นเด้เอาแม่นวะเออเจ้าละนอนมิดซีรีอยู่เว้ย
ก็ตอนคอนสิแจ้งนั่นเด้
ก็ต้องบ่แม่นตอนขอนสิแจ้งนี่บ่ เจ้านอนมีซีรีอยู่เว้ย
บ่แม่นตอนคอนสิแจ้งนี่บ่ เจ้าละนอนมิดซีรีอยู่เว้ย สิง่ายขึ้นอยู่ดอกข่อยว่า
ล่ะห้อยตีนนี่นี่ วะก็ตอนขอนสิแจ้งนั่นเด้เอาแม่นวะเออเจ้าละนอนมิดซีรีอยู่เว้ยแนวหลังคากับมุ้งหยาเนาะบ่ได้ยินแล้วนั่นเด้พ่อใหญ่ฮิโนยังล่ะห้อยตีนนี่นี่
นั่นเด้พ่อใหญ่ฮีโน่
นั่นเด้พ่อใหญ่ฮีโน่ ฮอยตีนเด้นี่
เออจะว่าแล้วเออ
เออ
กับมุ้งหยาเนาะบ่ได้ยินแล้วนั่นเด้พ่อใหญ่ฮิโนยังล่ะห้อยตีนนี่นี่หืมแม่นยังบ่นี่เราแยกมาแต่พุ่น
แม่นจังบ่นี่ เราอยากมาแต่พุ่นนี่นี่
เราแยกมาแต่พุ่นเด้นี่
แม่นจังบ่นี่ซะก่อน
แม่นอยู่บ่นี่
เราอยากมาแต่พุ่นนี่
เราแยกมาแต่พุ่นเด้นี่
เราบ่ได้มาแยกน้ำตกดอกพุ่นเราแยกอยู่ซื่อคนบักให้ใหญ่พุ่น
เราบ่ได้มาเหยียบอยู่ห้วยดอก เราบ่ได้มาเหยียบอยู่ห้วยดอกพุ่นเราเหยียบอยู่กงไข่ใหญ่พุ่น
เราบ่ได้มาแยกอยู่ห้วยดอกพุ่นเราแยกอยู่โกบักให้ไงพุ่น
เราบ่ได้มาแยกน้ำตกดอกพุ่นเราแยกอยู่ซื่อคนบักให้ใหญ่พุ่นแม่นว่ากินเราแท้ๆล่ะนี่
ห้อยตีเราแท้ๆล่ะนี่
ฮอยตีนเราแท้ๆล่ะนี่